อ่า แกสู่ครับช่องต่อมาสู่เพื่อนนะครับกับมาเกาหลีครับ มาเกม อะไรกิมาวีครับพวกนี้ไอดีใหม่ของผมนะ <coughs> เล่นแบบ อะไรนะห้าห้าเนาะ มีคนดูไปด้วย ค่อยมีคำหยาบขอไปด้วยนะครับ นับเก้าเนาะ ขึ้นมหนึ่งนะคะได้บอกเรียนไป ใครซีก็ทักได้เนาะ ฟังคำไม่คิซี่วิหลายตัวเลยเนี่ย ตัวผมก็คือตัวนี้ คือแบบ ฟิกยก ยกปุ๊บหนีปั๊บ
สาดกันมันยันวาง
เนี่ยซิลอีแป
สภาพ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
จอร์นผมเป็นคนน่าเกลียดเล
ก็พอแบบ อื
ย
ม
เออนั่นแหละเนี่ย
ก็น่าจะรู้
พลังที่เกินการหยั่งรู้จะหล่อเลี้ยงจิตใจของเจ้า
เขาพูดแบบ แบบเสียงดังนะคะ สอรี่ขอโทษด้วยนะคะ ไม่ว่าเขา
โจมตี
รู้ว่า โอ้ฟิกเกอร์ เออไม่ถูกยิงไปเฮ้ย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ไม่ไม่ไหวแล้วค่ะ ว้าย มันก็
First blood.
แย่
An ally has been defeated.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated.
ง่วง
ป้อมเลน มังกรของเราถูก
You have defeated an
เพราะว่า
โจมตี
enemy.
แบบเล่นก็ยาก
พลังที่เกินการหยั่งรู้จะหล่อเลี้ยงจิตใจของเจ้า
ไม่ไหว ตรงนะ เออให้เรา
An enemy has been defeated.
โอ้ยโอ้ย
ระวังพุ่มไม้ด้วย
You have defeated an enemy.
โมตีกด กดผิด
Dragon and Slayer เอช พี เหลือน้อยแล้วกลับบ้านก่อน
ไง อันติไม่ได้ทุกคน แบบเมื่อกี้แบบ ตูม ก็แบบ เพิ่งเล่นนะคะ
Dragon has been defeated.
ศรัทธาเป็นข้ออ้างในการปลอบประโลม
อุ้ยมังกรช่วยด้วย
เล่นไม่บ่อย ก็แบบไปแบบนิดหน่อยแต่ไม่ค่อยนิดหน่อย
จะไปไหนงั้นเหรอ
ก็ได้ไม่เยอะหรอก
An ally has been defeated.
รู้ว่าไหวไหมเพียรสู้นะ มันเลงล็อกมันไม่ปล่อยนะพาเข้าบ้านนะแต่
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
คือแบบก็เล่นง่ายนะแต่
เออ
An enemy has been defeated.
จะหล่อเลี้ยงจิตใจของเจ้า ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี ความยุติธรรมเป็นเพียงความปรารถนาที่แอบแฝง จะไปไหนงั้นเหรอ
Ultimate. Executed.
Slayer has been defeated.
An ally has been defeated.
จะหล่อเลี้ยงจิตใจของเจ้า
แรง
Onslaught.
แรงแรงมาก เปิด
Double kill. An ally has been defeated.
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ว้าย
super creep กำลังถูกส่งออกไป
อุ้ยนี่อันนี้มา วีโรวีโรมาตัวอะไรนะอุ้ยนี่มา ว้ายพี่โจ๊ก
Shut down. Your
ปาไป
เขามี
team has
ขอโทษด้วย
จุกเลยอ่ะ
destroyed a tower.
จะรอดง่ายหรือรอดยากไม่รู้เลยอ่ะ ให้เก็บอย่างอีเก่ามันยังไม่ตัดต่อมันเป็นนะ หัวคำแบบ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อาจหยุดยั้งข้าได้ ของทะเล
ศัตรูเวทป่าเราแล้ว ไม่อาจชนะความมืดได้
กดผิดอ่ะ
ฝากดูแลป้อมด้วย ไปไหนงั้นเหรอ
Dominating.
อืมไม่ก่อน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated.
เสียงใครน่ะ
Legendary!
ไม่ลง
An ally has been defeated. Double
ไว้
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ซีล้อมใช่ปะเออเออ
Legendary! Shut down!
ตรงนี้แต่
พวกมันใช้ความศรัทธาเป็นข้ออ้างในการปลอบประโลมพวกอ่อนแอ
ไอคนที่ถือธนูเนี่ยทำไมไม่ซื้อของอ่ะ
อุ๊ยอุ๊ย
มึงซื้อของเป็นไหม
An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
พลังที่เกินการหยั่งรู้
ไอวัชรวีเนี่ย
จะหล่อเลี้ยงจิตใจ
You have defeated an enemy.
ฮัลโหลมึงกดซื้อของเป็นหรือเปล่า
คือทำไม
อือฮึ
กลับไปกันบ้านก่อน
นะ
น้องน้องกดซื้อของสิที่มันปุ่มขึ้นนั่นน่ะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี เจ้าคู่ควรพอหรือยังก่อนจะตัดสิน
จะได้ยิงแรง
Your tower has been destroyed.
ๆซื้อยังซื้อของยัง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อยู่ตรงซ้ายมืออ่ะ
จบใกล้เข้ามาแล้ว
โอเคครับ โอเค อันนี้คือแบบ มัวน้องที่มัวมากเลย
An ally has been defeated.
โอ้โห แบบนี้
Tower has been destroyed. An ally has been defeated. You have defeated an enemy. An ally has been defeated.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
โอ้โห อากาศข้างบนเป็นยังไงบ้าง นี่แหละนี่ มา โอ้
Enemy ultimate.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ดึงนี้
พื้นที่ข้า
มันคงไม่ช่วย
ท้องทะเล บอกยังข้า
ระวังพุ่มไม้ด้วย
An enemy has been defeated.
สู่ท้องทะเล
พิกซี่ก็เล่นเป็นนะประเด็น
Dragon and Slayer have evolved.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
You have defeated an enemy.
Nice assist.
Double kill.
โอ้แบบ คือแบบกลัวแก๊กตายอ่ะ
สู่ท้องทะเล
นี่คือลูก
ปลดปล่อยอสูรทะเล
อืม มันเตะกลางเลยนะว้าย
Your team has destroyed a tower.
ยัดเข้าไปจ้า
Ultimate. Double kill.
ค่ะ เราจะสู้ ต้องตบเขาให้ได้จ้าอุ้ย
Dark Slayer has been defeated.
มาแล้ว
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ว้าย แกก็อยากรู้นะ เขาลุม
An enemy has been defeated.
เจ๋งแจ๋ว
พลังที่เกินการหยั่งรู้จะหล่อเลี้ยงจิตใจของเจ้า
กลาง
ป้อมเลน กลางของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
โอ๊ย เอาเหรอ
ถอย
จะไปไหนงั้นเหรอ
เอาเหรอ
Bloodbath.
เอาเหรอ
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
โอ๊ย
Shut down.
พรีเมียมค่ะ
Dominating.
ขอบคุณข้อ
พิสูจน์การเสียงโหยหวนของเจ้า
ขอบคุณข้อขอบคุณ
จะไปไหน
ต้องใส่ให้สุดค่ะ
Legendary.
ต้องใส่ให้สุดจ้า
หยุดยั้งข้าได้
Ultimate.
พร้อมค่ะ พร้อมเลย
พวกชั่วร้ายดูน่าคบกว่าพวกตีหน้าซื่อเยอะเลย
ยอดค่ะ
Your team has destroyed a tower.
โอ้ย
Shut down.
กินแบบเหนื่อยเหนื่อยตอนเนี้ย
Onslaught. Double kill.
แก๊กหอย
Shut down. Enemy double kill.
มันมวบไม่เร็วหรอ แม่เขามวบอยู่นะคะ จริงต้องซื้อ ต้องซื้อละ ต้องซื้อออกของละ ตอนนี้ไม่ไหวละ จะแพ้ คิกซี่คือตบแรงมาก
ความโกลาหลคือพลังที่แท้จริง
บักปะเนี่ยบัก ไม่บัก
เจ้าคู่ควรพอหรือยังก่อนจะตัดสินใครนะ
เอาบัก อุ้ยอะไรอ่ะ ไม่บักบักไม่บักอ่ะ
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. Double kill.
อุ้ยเบี้ยว
พวกชั่วร้ายดูน่าคบกับพวกดีน่าซื้อ
แต่เออคือ
Dark Slayer has been defeated.
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
Your team has destroyed a tower. Executed. Your team has destroyed a tower.
พวกมันใช้ความศรัทธาเป็นข้ออ้าง
Your team has destroyed a tower. Enemy double kill. Ultimate. Double kill.
โหดเกิน
นี้ก็จบนะคะ
Triple kill.
โอ้ยโอเค
Eight. Victory.
บ๊ายบาย